ไปหาเบิ่งอั่นเห็ดเพาะอยู่หม้องอั่นงานนี่ก่อนเพราะตอนนั้นมันนั่นดอกน้อยๆนี่แหม ไปจักบาท ไปพี่น้องพาไปหาเห็ดเพาะ ถึงนาแล้วเด้อ
ให้พอบางทีดอกยุ่งไป
คันมีมันก็ต้องขาวอากลาก
ว่ามันถือฝน
หาเห็ดเพาะ
บ่ ฝนเล็งๆมันคือบ่ว่ะ
นี่เด้
แม่นบ่
นี่เด้ค่ะ
เอออีหลีอะพี่น้อง
อืม
นี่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  นี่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 พี่น้อง อืม อืม ไม่ไม่ดีเข้ากลางนี่ เอาเบิ่งเอาเบิ่ง อืมอืมเน่าเบิ่นนี่ อืม
มันเอานี่
เขาว่าอีส่วนของไปไทยนั่นเนี่ย
นั่นเด้
เออนี่ว่าไง
มันนี่เด้ แต่เห็ดตัวนี้แม่บ่เน่าเด้
เออเอาแม่
เนี่ย
นี่แม่บุญไว้บุญไงพี่นี่
บีบแตกหมดเลย
ไม่บีบไปหยัง
พี่
เฮ้ยให้บุญปนให้เหรอ อืม
เบิ่งอีกกันมันต้องมีล่ะ
บีบมันเสีย มีบาทต้องหามใส่ ถือฝนพี่น้อง ถือฝนหาง่ายหรอกเอาลาไป หาหลอก เห็นบ่
พี่น้องเห็นบ่ค่ะ
เหยียบไปเลยไม่เหยียบแตกไปเลยว่ะ
อืม น่ะ
ปนได้เลย อืม อืมอ่อนๆหนึ่ง ทุกอย่างในรถนี่แบบ
นี่นี่นี่บ่เก็บเอา มันหากใหม่ หอมหอมพี่น้อง หอมเห็ดเผาะโอ้ยอยากกินแกงผุ่นแล้วเห็นบ่อากลากอยู่เทิงนี่ นี่นี่นี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง พี่
อืม
พี่แม่นเบิดเด้นี่
นั่นดอกว่าไงวะ
โอ้ยพี่อยู่ข้างห้างพี่ ไปเอาถุงมาใส่ก่อนไปผุ่นผุ่นอยู่ข้างล่างหลายอยู่
แล้ว
ไปเอาถุงก่อนไป โอ้ยพี่ นี่ไหมนี่ไหมคือว่าเอานั่นน่ะ
บ่แม่น
อืมเบิ่งพี่น้อง
มา มันหัวหน่อย มันหัวนี่
นี่เด้นี่เด้นี่ดอกนึงนี่
น้อย หลายคนมันหน่อยมันหน่อยที่ตัวไหนเลย อืม
เก็บเอาเก็บเอาเลย
หน่อยไหม
มันบ่น้อยปานนี้ดอกนี่ มันล่างได้อยู่
มือยังว่าจำผมมือกันเลย หอมเลยเหรอ ในรถมีถุงยางบ่
ก็สิมีอยู่ตัว นะ